เตรียมล้างรถย้ายรถไปเก็บครับ เยอะหน่อย หนึ่งสองสามสี่ ห้า ย้ายไปเก็บเลยอีกคันนึงเป็นหก เป็นเจ็ดแปดแมคโครแปดคันครับทีนี้ ตอนนี้ พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ด คันไกลๆนะ พี ซี สองร้อยรุ่นแปด ไอ้คันนี้ก็ พี ซี สองเอ้ยซานี่สองหนึ่งห้า ตัวนี้ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ครับรุ่นสิบ ข้างหลังก็ พี ซี สองร้อย รุ่นแปด แอล ซี ครับแขนยาว เตรียมล้างกลับปีใหม่ครับ เอาเข้าไปจอดไว้ คันอื่นล้างหมดแล้วครับเหลือซานี่กับ รุ่นแปดอีกคันหนึ่ง เพิ่งเสร็จงานนะกำลังจะล้าง เดี๋ยวรอย้ายเข้าเดี๋ยวมีเทรลเลอร์มารับ ไซส์มันใหญ่ครับเวลาอยู่หน้างานก็ไม่เห็นกันหรอก พอเวลามารวมกันก็รถก็จะดูเยอะไป